Entertainment Complex ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกแล้ว โดยที่เรื่องนี้จริงแล้วนะ ถ้าอธิบายกันตั้งแต่แรกนะ ว่าทำไมประเทศไทยจำเป็นต้องมีนะ เพราะเพื่อนบ้านเรามีหมด สิงคโปร์ มาเล เวียดนาม และทำไมประเทศไทยถึงจะไม่มี เมื่อเราไม่มีของเล่นใหม่เนี่ย เราก็ไม่รู้จะทำเงินใหม่ยังไง ปัญหาใหญ่ก็คือว่าเหมือนกับทุกอย่างอ่ะ การอธิบาย การชัดเจน การไม่ให้ดูว่ามันมีการฮั้วกัน ก็จะเสียหายใช่ไหมครับ ถ้าผมอยากให้คนไทยได้เห็นว่า Entertainment Complex อย่างแท้จริงเนี่ยคืออะไร เนี่ยแหละครับคือ Entertainment Complex ตอนนี้มันอยู่ที่โรงแรม Venetian นะลาสเวกัสนะ ก็จะเห็นนะครับว่าในโรงแรมเนี้ยเขาก็ แบ่งนะครับ ราวๆน่าจะ60 60 40 ไม่ใช่90 10นะ อาจจะ70 30อ่ะ นะ70ก็คือเนี่ยมีร้านขายของ ให้คนมาเดินช้อปปิ้ง แต่ส่วนมากจะเป็นร้านอาหารนะ ให้คนมากินข้าว และแน่นอนครับ ข้างล่างก็เป็น บ่อนการพนันนะ แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเขาเรียกว่า mixed use project ก็มีอย่างเงี้ยเป็น attraction วันนี้ที่ผมได้มาเวกัสเนี่ยก็เพราะว่าทางกลุ่ม Sands เนี่ยเจ้าของ Venetian เนี่ย เขาได้ผมมา brief นะครับ ผู้บริหารของเขา อัปเดตเกี่ยวกับ Entertainment Complex ของประเทศไทย ผมก็ได้มานะครับ เขาจ่ายให้เราก็มาคิดมาก โดยที่บอกว่าอธิบายเขาฟังว่ายังเป็นสิ่งที่ยังไม่แน่นอนอยู่ รัฐบาลกำลังเตรียมตัวอยู่ ไม่ได้มาในตัวแทนของรัฐบาลไม่มาเลยนะ เขาเพียงชวนเขาคิดว่าผมรู้เรื่องนี้ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากฝากให้กับรัฐบาลเนี่ย ถ้าอยากมี Entertainment Complex อย่างแท้จริงนะ ก็ต้องอย่างนี้ครับ ทำ PR ให้คนมาเห็น ว่า Entertainment Complex อย่างแท้จริงคืออะไร อธิบายชัดเจนว่าในประเทศไทยต้องมีเอาบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเงี้ยไปคุมระบบให้เรา ให้เขามาลงทุน นะครับ 3-4 หมื่นพันล้านเลยผมบอกตอนแรกออก5 license พอ ให้ยักษ์ใหญ่มาลง จะได้ไม่ต้องมีปัญหาตั้งกฎให้ชัดเจน แต่สำคัญที่สุดคืออะไร นะครับ ระบบการควบคุมต้องดี ที่บอกเป็นห่วงตลอดแล้วก็ anti เรื่อง Entertainment Complex นิดนึงเนี่ย ก็คือเรื่องควบคุม ประเทศไทยเราต้องควบคุมให้ดีกว่านี้ ถ้าเป็นไปได้ว่า PR ให้ดี ควบคุมชัดเจน นะครับ แล้วรัฐบาลเนี่ยออกมาอธิบาย ให้ประชาชนฟัง ว่ามันจะเป็นผลประโยชน์ยังไง เอาเลขออกมาดูกันเลยครับ มันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แต่ถามว่าฝรั่งเขาสนใจไหม อันนี้ต้องยืนยันครับให้กับรัฐบาลเขาสนใจจริงเขาอยากมา แต่เขายังมาไม่ได้ เพราะเขายังไม่รู้นโยบายที่ชัดเจน อันนี้ไม่ใช่เวนิสนะครับ อันนี้คือ Entertainment Complex ชื่อว่า Venetian ที่ลาสเวกัส เนวาดา คนพวกนี้ไม่ได้มา เล่นการพนันนะ แต่เขามา กินข้าวนะครับ ใช้เงิน คืออยากให้ประเทศไทยเนี่ยมองเห็นหน่อยว่า ถ้าเราทำระดับนี้ได้นะ มันก็เป็นสิ่งที่ดี ก็ต้องให้รัฐบาลเนี่ยมา ให้คนไทยเห็น ว่าเนี่ยแหละครับคือ Entertainment Complex ที่แท้จริง แต่แน่นอนครับเราก็ต้องไม่หลอกลวงกัน การมี Entertainment Complex ก็เพื่อมีสิ่งนี้ตามมา ก็คือคาสิโน ครับนี่คือคาสิโนนะ คาสิโนสมัยนี้ก็จะไปหนักทางเครื่องเลยนะครับ เครื่องพวกนี้นะอย่างที่เห็นกันนะ แล้วก็มีโต๊ะไพ่ รูเล็ต นี่คือ การเล่นการพนันนะครับ โดยที่อันเนี้ย ถ้าประเทศไทยเราจะเลิกกระแดะนะ บ่อนอย่างเงี้ยที่เถื่อนเยอะมาก จริงๆแล้วถ้ารัฐบาลอธิบายแต่วันแรกว่านี่คือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยเพื่อดึงนักท่องเที่ยว เพื่อดึงเงินเข้า แล้วก็ออกกฎอย่างชัดเจนตั้งแต่วันแรกวิธี bidding ให้ใครมาสร้างการควบคุมจากตำรวจเป็นยังไงคืออยากให้รัฐบาลเนี่ยเราเข้าใจอย่างหนึ่งเพราะว่าคนไทยส่วนมากไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็ PR ของ รัฐบาลไทยเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วไม่อธิบายให้คนไทยชัดเจนกับระบบปกป้อง ในการไม่ให้เด็กเสียเยาวชนเสียคนไทยเสียเฮ้ยจริงแล้วเนี่ยมันก็เสียกันเยอะอยู่แล้วเพราะว่า ใต้ดินหรือเถื่อนมันเยอะ อีกกลุ่มหนึ่งที่แอนตี้ เรื่องคาสิโน complex อะไรก็คือพวกใต้ดินนั่นเองเขาไม่อยากเอาบนดินเขาจะเสียเปรียบถ้ามีที่อย่างนี้ แน่นอนเราเห็นกันนะครับเขมรฮุนเซนก็ไม่พอใจมาก งั้นก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าที่ Entertainment Complex ไม่เกิดเนี่ย เป็นเพราะคนไทยไม่เอา หรือเป็นเพราะว่าอธิบายให้คนไทยเอา ชัดเจนไม่เป็นว่าเราจะควบคุมยังไงสำหรับผมเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุม อะไรที่มันควบคุมได้เนี่ยมันก็ดีแต่นี่บอกนะผมเชื่อคนไทยหลายคนที่ดูคลิปนี้ก็บอกว่าแต่คุณทอมไม่เข้าใจเลยว่าประเทศไทยเรามักง่ายเราควบคุมอะไรไม่เคยได้เลยใต้โต๊ะ อันนี้เป็นปัญหาของประเทศแต่ไม่ได้เป็นปัญหาของ Entertainment Complex อันนี้คือ online gambling นะครับ ที่เวกัสนะ ที่เราเป็น sports book นะ มาแทงที่นี่เลยก็ได้มีกีฬาทุกกีฬาที่กำลังเล่นกันอยู่ในอเมริกานะครับ หรือจะเล่นออนไลน์ก็ได้นะ เป็นไง ที่ยิงจรวดดีไหม อันนี้คือ slot machine นะครับ ก็เสียบตังค์เข้าไปแล้วนะ เราก็จะมาเลือกว่าเราจะเล่นตรงไหนนะครับ ผมก็จะกดนี่ทีละ 35 บาทนะกดตรงนี้นะก็หมุน แล้วก็ได้ตังค์นะได้300 บาทกลับมานะครับลองอีกทีหนึ่งนะ ก็กดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ได้8นะ นี่แหละครับ slot machine นะ นี่แหละครับ <coughs> คือ The Sphere Las Vegas
Keep that shower
นี่คือวิวจาก
all day with
ห้องนอนผมนะ ที่ Las Vegas นะครับ
sweat and odor protection.
เดี๋ยวจะนอนดู Sphere ทั้งคืนเลย
Healthier, smoother skin for arm raising.
ค่าสร้าง Sphere นี้นะครับ
72-hour
70,000 ล้านบาท ข้างในเป็นคอนเสิร์ตนะครับ แล้วเขาก็จะเล่นไฟเงี้ยทั้งคืน
With the Kia Summer Sticker Sales Event. Because now's the time to buy. So visit your local Kia dealer and look out for these stickers to take advantage of great deals. All of our vehicles are backed by a 10-year, 100,000-mile limited powertrain warranty. And right now, get 1.9% APR for up to 60 months plus 500 retail bonus cash on specially tagged 2025 Sportage and Sorento vehicles.
Does your dog suffer from nasty weather and loud noises? If so, Doggy Hush is the